มาดูคุณนายครับเกี่ยวข้าวล้มบ้างครับ <laughs> ไม่เกี่ยวไม่ดีนะเกี่ยวดีนะนี่เกี่ยวดีแต่ว่าหนักตู้ครับ สาวเอาหอนเงา โดนไทยเจริญครับ นี่อาจารย์กบ ผมไม่เคยเห็นคันนี้เกี่ยวเลยนะ มาดูก่อน อ่ะตูดก็เงียบดีนะครับ ดู อู่นี้เขาไม่ทำฟางบินให้นะครับ เนี่ยมันลงแค่เนี้ย ขนาดเร่ง เร่งได้รอบแล้วนี่ถือว่าได้รอบนะผมก็เร่งเกี่ยวเท่านี้ครับ ดูฟางเขาออกแค่เนี้ยเห็นไหม ถามว่าฟางบินดีไหม มันก็ดูเหมือนรถแรงครับอย่างเงี้ยเอ่อวัยรุ่นไม่ชอบครับแต่ว่า มันไม่ปลิวไปทางคนอื่น ดูอาจารย์ผม <coughs> คนหัดใหม่ไม่ใช่ว่าเกี่ยวไม่ดีนะผมว่าดีกว่าคนเกี่ยวเป็นอีก คนเกี่ยวเป็นก็คือว่า เขาจะไม่เอาเยอะครับ เขาจะ save รถตัวเอง ไอเนี้ยคนเกี่ยวไม่เป็นก็คือว่า ยัดอย่างเดียวครับ เอาจำเงานะจำเงา นี่ดูเมียผมขับดู ดู แล้ว เอาเลย <laughs> หนุดไปกินยันฟางเปียกหนุดเห็นไหม ไดค่ายข้อกับพังแล้ว ไม่แล้วครับ มันไม่ดีดกลับครับแล้วมันหมุนกลับทางน่ะเรียบร้อยเลยได้อืดเลย นี่ดูเขากินดู ดู เกี่ยวสะอาดนะ <laughs> สำหรับพวกผมนี่เกี่ยวไม่ค่อยสะอาดถ้าคนเกี่ยวเกี่ยวไม่เป็นนะ เบิงเบิงเบิง นี่นี่ คือกระตุกข้างแน่แท้คุณน่ะ เออ กันยังว่าใดมันพัง ยกข้อขึ้นอีก ยิง ยิงเลย เอ้ยเนาะ เรียบร้อย เว้ย อู้ จ่อๆเลย นั่นแหละเห็นบ่กิน เนี่ยเห็นไหมข้างล่างมันเป็นฟางเปียกฟางเน่าครับ โอ้ยเกี่ยวเนาะ เอาเอา <laughs> มาดูเขาจะไปได้ไหม จะเบิ่งเบิ่งมือครับเบิ่งมือเออเออเออ <laughs> มันหมูเกี้ยวละซี่โบยซี่ใบ นี่ล่ะคนขับเป็นหมูคนดูเป็นเซียน เขาก็โทษหักแล้วเบิ้งกระชาติไหม เออ เออ เออเออเออนี่เกี่ยวสะอาดนะ แต่ว่าพังรถหมดครับ เออเออเออ เบิ้งเอาพี่น้องเบิ้งเอา เออเออเออยังแนวรถดอกเออ นี่ ให้ดูมือครับดูมือ อ้าวแบบนี้แหละครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน <laughs> คือจะมาแล้วดอกรถสิพังก่อน